บริษัท รีนิวคอยส์ เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ ซัพพลาย จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ บนเนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ ประกอบธุรกิจประเภทรับเหมาก่อสร้าง งานซ่อมบำรุงโรงงานปิโตรเคมี และบริการด้านการฝึกอบรม ตั้งอยู่ติดถนนทางหลวงระยองสาย สามสิบหก ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท รีนิวคอยส์ เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ ซัพพลาย จำกัด ได้บันทึกข้อตกลงเข้าร่วมโครงการส่งเสริมผลิตภาพและสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แซบ กับกองขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม บริษัทนำแผนองค์กรแห่งความสุข บรรจุไว้ในแผนกลยุทธ์หลักขององค์กร มีเป้าหมายตัวชี้วัดความสุข และแผนกิจกรรมที่เป็นรูปธรรม โดยแผนงานที่พนักงานมีส่วนร่วมในการคิดและรับผิดชอบ อาทิเช่น Happy Money โครงการตลาดนัดออนไลน์ Shopping in อาร์ เอ็น ซี ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อให้พนักงานมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการขายของ ลดความเครียดจากค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอของครอบครัว จากผลกระทบทางธุรกิจ มีเงินหมุนเวียนจากการซื้อและขายของในบริษัทมากกว่าวันละ สองพัน บาท และพนักงานสามารถจัดการรายรับรายจ่ายของตนได้เป็นอย่างดี เงินก็ต้องมี งานก็ต้องเดิน กิจกรรมสิ่งนี้เพื่อเธอ การสรุปผลโดยใช้หลัก สาม เอฟ Feeling พนักงานรู้สึกดีใจที่เข้าร่วมบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่สามารถเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น Finding พนักงานให้ความร่วมมือนำของมาบริจาค ซึ่งสิ่งของที่ร่วมบริจาคได้แก่ ตุ๊กตา เสื้อผ้า อาหารแห้ง น้ำดื่ม เป็นต้น กลยุทธ์การควบคุมต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ประเด็นในการปรับปรุง หนึ่ง การจัดเก็บดรออิ้งไม่มีป้ายบ่งชี้แต่ละโปรเจกต์ และจัดเก็บแฟ้มไม่เรียบร้อย ทำให้ยากต่อการค้นหาข้อมูล สอง ผู้ประสานงานแผนกอื่นๆ ต้องการร้องขอดรออิ้งที่เป็นก๊อปปี้บ่อยครั้งที่แผนก ทำให้เสียเวลาในการทำงาน สาม เครื่องถ่ายเอกสารตั้งอยู่ห่างไกลจากแผนกมาก ทำให้เสียเวลาในการเดินไปเดินกลับในการถ่ายเอกสารในแต่ละครั้ง ผลการปรับปรุง หนึ่ง ทางแผนกได้จัดทำป้ายบ่งชี้ดรออิ้งแต่ละโปรเจกต์ และกำหนดสีสันแฟ้ม แยกเป็นแต่ละประเภทให้ชัดเจนขึ้น ลดเวลาในการหาเอกสารประมาณ สามสิบ นาทีต่อวัน คิดเป็นมูลค่าลดความสูญเสียได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อคนต่อปี สอง ทางแผนกได้รวบรวมดรออิ้งและจัดเก็บในระบบออนไลน์ Google Drive ที่สามารถแชร์ข้อมูลให้พนักงานคนอื่นในบริษัทได้ ทำให้ลดขั้นตอนและประหยัดเวลาในการขอดรออิ้งซ้ำๆได้ สี่สิบ นาทีต่อวัน คิดเป็นมูลค่าลดความสูญเสียได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี สาม ทางบริษัทมีการเพิ่มจุดถ่ายเอกสารภายในออฟฟิศเพิ่มเติม ทำให้สะดวกและประหยัดเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ บริษัท รีนิวคอยส์ เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ ซัพพลาย จำกัด ขอขอบคุณคณะดำเนินงาน กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม และคณะกรรมการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงานของโครงการ ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการ ทำให้บริษัท รีนิวคอยส์ เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ ซัพพลาย จำกัด สามารถดำเนินกิจกรรมด้านสุขภาวะองค์กร และด้านผลิตภาพภายในองค์กรเป็นรูปธรรม ขอขอบคุณค่ะ